ด้วยรักและวิญญาณ เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่15เนื้อทองของพี่ เมื่อเกือบฟ้าสางแล้วร่างของหมอผีต่ำช้าเหลือให้เห็นเป็นเพียงแค่เศษผ้าหุ้มกองกระดูกป่น เพราะทั้งเลือดทั้งเนื้อถูกผีตายโหงรุมถึงดูดกินไปจนสิ้น ไอ้คลันจัดการเก็บซากผีห่อด้วยผ้ายันสะกดวิญญาณแล้วเอาใส่ลงไปในหม้อดินเดินถือกลับขึ้นไปบนเรือน ข้าให้เอ็งเฝ้าพ่อครูในห้องไม่ใช่หรือ ไอ้คลันเดินอุ้มหม้อดินใส่ผีขึ้นกระไดเรือนมาเจอไอ้รุ่งยืนทำหน้าซื่ออยู่ ข้าอยู่ในนั้นจะช่วยอะไรได้ อยู่ข้างนอกเอ็งก็ช่วยไม่ได้อยู่ดีกลับวัดไปเสียเถิดเสียงระฆังดังแก้งๆอยู่นั่นเอ็งไม่ไปเดินตามหลวงตาบิณฑบาตหรืออย่างไร หลวงตาท่านอายุมากแล้วช่วงนี้ท่านอาพาธไม่ได้ออกไปบิณฑบาตหลายวันแล้ว หลวงตาอาพาธแล้วเอ็งไม่อยู่คอยดูแลท่านหรือไร เอาละทางนี้หมดเรื่องแล้ว ยังไงข้าก็ขอบใจเอ็งที่อุตส่าห์พาพ่อครูกลับมาส่งจนถึงเรือนเอ็งกลับไปเสียเถิด ไอ้ครั้นเดินเอาหม้อผีไปวางลงตรงแท่นพิธีหันมามองคนนอกอย่างไอ้รุ่งด้วยท่าทีไม่วางใจเพราะอย่างไรเสียเมื่อครู่ไอ้รุ่งมันคงเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหากแต่ท่าทีไอ้รุ่งกลับไม่มีอาการตื่นเต้นตกใจหวาดกลัวแม้แต่น้อย ดูหรือช่างผิดวิสัยเด็กวัดธรรมดาทั่วไป รอให้ฟ้าสว่างอีกสักเดี๋ยวข้าค่อยกลับวัดก็ได้ ทำไม นี่เอ็งอย่าบอกนะว่าไม่กล้าเดินกลับวัดเพราะเอ็งกลัวผี ไอ้คลันกวาดตามองไปรอบเรือนไม่เชื่อคำเพราะหากมันกลัวผีจริงไอ้กุมารน้อยนั่นคงไม่หนีบเหน็บติดเอวมันเกือบตลอดเวลาหนำซ้ำยังมีรักยมกุมารทองผีเลี้ยงผีเรือนอีกร่วม10ตัวที่นั่งกันหน้าสันหลอนบนเรือนนี่ก็ไม่ใช่ว่าพวกมันจะอยู่ในสภาพดีกันสักตัว ทั้งหัวหูขาดแหว่งตาโบไส้แตกอกแหกเห็นไปถึงเครื่องในหรือแม้แต่เนื้อทองนั่นเล่าเท่าที่ไอ้ครั้นรู้ไอ้รุ่งเองก็เคยเห็นทั้งร่างผีร่างเทวดาหากจะบอกว่ากลัวผีคงตอแหลเกินไปแล้ว <laughs> เปล่าข้าไม่ได้กลัวผีเด็กวัดอย่างข้าเห็นมานักต่อนักแล้วผีบางตัวในนี้ก็ข้าเนี่ยแหละที่ช่วยกันขุดหลุมฝังมันทั้งนั้น <laughs> ไอ้รุ่งหัวเราะ <laughs> ในลำคอก็จะยักไหล่เดินไปหย่อนตูดนั่งลงมองไอ้ครั้นที่กำลังยัดหม้อดินเข้าไปใต้แท่นพิธีหม้อน้ำมนต์ผียังมีน้ำปริ่มซึมล้นออกมาไม่มีหยุด หากแต่มันไม่ได้ไหลโจกอย่างทีแรกแล้วเท่านั้น แล้วเอ็งจะรออะไร ข้าอยากอยู่ให้แน่ใจก่อนว่าหมอคุ้มปลอดภัยดี พ่อครูเป็นอาจารย์ข้าคงไม่ต้องลำบากให้เองมาเป็นห่วงดอก เมื่อศัตรูผู้คิดร้ายพ่ายแพ้ตายลงไปผีเนื้อทองจึงรีบกลับเข้ามานั่งเฝ้าพ่อสอดสายค่ายชานหูตาไปทั่วหมู่บ้าน เพื่อตามหาคนที่มันแอบเล่นไม่ซื่อตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ยืนหัวยังไม่พ้นเตาฟืนหุงข้าวเนื้อทองก็จำความได้แล้วว่าพ่อสอนให้หุงข้าวต้มปลาพร้อมสอนกำชับนักหนาว่าของกินของใช้ในบ้านสิ่งใดดีสิ่งใดถือเป็นสิ่งต้องห้ามไอ้ครั้นหรือถึงมันจะตามมาเป็นศิษย์ของพ่อในภายหลังแต่มันก็ถูกปลูกฝังมาไม่ต่างจากเนื้อทองซ้ำตัวมันเองยังมีอาคมถือเป็นคนเล่นของคนหนึ่ง จึงเป็นไปไม่ได้ที่ไอ้ครั้นมันจะหลงลืมในข้อห้ามข้อปฏิบัติอันเคร่งครัดนี้ นอกเสียจากอาจมีใครใช้วิธีสกปรกบดหูบังตาให้มันเอาของป่าของห้ามหยิบใส่ลงไปในหม้อเท่านั้นและใครคนนั้นต้องรู้ว่าเมื่อตอนสายเนื้อทองไม่อยู่เรือนมันจึงกล้าลงมือ ไอ้จุกนี่เนื้อทองไม่เคยเห็นพี่รุ่งเลี้ยงมันมานานแล้วหรือ เนื้อทองเดินออกมาจากครัวไฟและมายืนถลึงตาใส่ไอ้กุมารทองตัวเล็ก ไม่นานนักดอกหลวงตาท่านอาพาธเลยให้พี่ช่วยดูแลไอ้จุกให้ ไอ้รุ่งชายตามองกุมารทองที่กอดแข้งกอดขามันไม่ยอมปล่อย หลวงตาอาพาธอย่างนั้นหรือ ใช่ ท่านอาพาธมาหลายวันแล้ว เด็กวัดหน้าซื่อนอกจากมีหน้าที่สะพายย่ามเดินตามหลังหลวงตาแล้วยังมีหน้าที่คอยอุปถากพระชราด้วยแปลกเหลือเกิน ทำไมเนื้อทองถึงคิดว่าแปลกหลวงตาท่านอายุมากแล้วนะเจ็บไข้ได้โรคก็เป็นเรื่องธรรมดา อย่างนั้นหรือ วิญญาณน้อยสะบัดสังหรณ์ประหลาดอยู่ในใจด้วยเพราะแต่ไหนแต่ไรมาหลวงตาแก่นแม้เป็นพระชรามากพรรษาแล้วก็จริงแต่ร่างกายแข็งแรงดังพระหนุ่มตั้งแต่คราวเนื้อทองยังเป็นมนุษย์ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินว่าหลวงตาเจ็บไข้ได้โรคสักหนเดียว กระแสจิตอันแข็งแกร่ง พุ่งตรงไปยังเขตหมู่กุฏิพระภายในรั้ววัดใต้สอดสายส่องดูกุฏิสงฆ์ไปทั่วทุกหัวกระได ไม่เว้นกระทั่งโอ่งดินขันน้ำศาลาวัดเว้นเพียงเขตห่วงห้ามอันด้ายแดงตรงข้อเท้าพาก้าวข้ามเขตไปไม่ถึงและหนึ่งในนั้นคือเขตกุฏิเก่าดำทะมึนอึมครึมหลังเดิม ใช่หลวงตาท่านอาพาธหนักมาสักพักแล้วพี่ยังคอยวิ่งขึ้นวิ่งลงกุฏิต้มยาหม้อให้ท่านฉัน ฟ้าสางแล้วเอ็งกลับไปเถิดข้ากับไอ้ทองยังมีเรื่องต้องทำอีกมาก ไอ้ครั้นขมักเขม้นตั้งเครื่องบายสีตระเตรียมทำพิธีคืนอาคมให้กับพ่อครู เมื่อเกิดเหตุอันไม่คาดฝันจนทำให้มนต์ในตัวเสื่อมเจ้าตัวต้องทำพิธีเรียกอาคมทั้งหมดทั้งมวลคืนกลับมาคล้ายการทบทวนวิชาทั้งหลายซึ่งต้องใช้เวลานานหลายวันหรืออาจเป็นเดือนๆแล้วแต่ว่าเสื่อมมากเสื่อมน้อยหรือเสื่อมลงด้วยสาเหตุใด นั่นเองจะทำอะไรหรือไอ้รุ่งหันไปมองเครื่องพิธีอย่างสงสัย เรื่องของกูไปไปอย่ามานั่งเกะกะ ไอ้ครั้นขวาคอเสื้อเด็กวัดแล้วลากมันไปโยนมันออกไปนอกชานจากนั้นปิดประตูลั่นดานประตูหน้าหัวกระไดทางขึ้นเรือนอันเป็นสัญลักษณ์ให้ทุกคนรู้ว่างดรับงานทำเสน่ห์ชั่วคราว วิ่ง สุดเขตปริมณฑลอาคมพ่อหูทิพย์ของผีเนื้อทองได้ยินเสียงคล้ายฝีเท้าเบาๆของใครบางคนเดินพ้นผ่านเข้ามา พร้อมกับใบหน้าของชายคนหนึ่งซึ่งตนทวินหามาตลอด10 ปี ภาพของพรเทพในช่วงวัยหนุ่มโตเต็มที่รูปร่างสูงใหญ่กำยำ ใบหน้าหล่อเข้มคมสันงดงามอยู่ในท่าเดินอันสงบเสงี่ยมทว่าสง่างามในท่วงท่ากำลังเดินไปตามทางห่างจากขอบเส้นแบ่งอาณาเขตไปเรื่อยๆ พี่พรเทพ วิญญาณน้อยหายตัววับแค่ช่วงเสี้ยวลัดนิ้วมือมายืนติดอยู่ยังเขตแดนต้องห้าม เฝ้ามองแผ่นหลังของชายคนที่ตนคิดถึงนั้นค่อยๆเดินลับหายไปจากสายตา เพราะอสุรกายน้อยไม่อาจก้าวข้ามเส้นแบ่งเขตอาคมนี้ไปได้ พี่กลับมาแล้วหรือทองคิดถึงพี่เหลือเกิน พี่พรเทพ ริมฝีปากอิ่มอมยิ้มอย่างนุ่มนวลเมื่อหูแว่วได้ยินเสียงแหบพร่าของอสุรกายน้อยผู้น่าสงสาร ขานเรียกตะโกนชื่อตนมาจากด้านหลัง หากแต่เพราะอาคมอันเกิดจากข้อตกลงกันระหว่างพราหมณ์อาจารย์และหมอคุ้มนั้นทำให้พรเทพจำต้องละวิญญาณน้อยไว้เบื้องหลังไม่อาจหันไปกล่าววาจาเจรจาทักทายได้อย่างใจ เนื้อทองของพี่10 ปีก่อน พรเทพพ่อกับแม่มาคราวนี้ตั้งใจจะพาลูกกลับเรือนไปด้วยกัน คุณหญิงใหญ่เมียเอกขุนศรีหันมาบอกกล่าวลูกชายหลังจากกราบหลวงตาเรียบร้อยแล้ว กลับเรือหรือขอรับ ปีนี้ลูกอายุ18แล้วพ่อตั้งใจจะฝากลูกเข้าไปรับราชการเสียในวัง แต่ว่าลูก เด็กหนุ่มผู้ถูกนำมาฝากฝังร่ำเรียนศัพท์วิชากับหลวงตาอยู่นานปีไม่มีทีท่าว่ายินดี ไปเก็บของเสียเถอะลูกถวายผ้ากฐินเสร็จจะได้ลงเรือกลับบ้านเรา ถวายผ้ากฐินเสร็จเราต้องกลับเลยหรือขอรับ ใช่ไปเก็บของเถอะลูก เมื่อกระโจนลงจากกุฏิหลวงตาได้พรเทพไม่ได้ตรงกลับไปพับผ้าเก็บของหากแต่วิ่งอ้าวออกจากวัดตรงไปตามถนนเพื่อต้องการไปหาใครบางคนซึ่งตนทั้งรักและห่วงใย เนื่องเพราะไม่อยากจากไปทั้งที่ไม่ได้กล่าวคำลาเจ้าเด็กน้อยลูกหมอเสน่ห์ เนื้อทอง พรเทพวิ่งมายืนหอบอยู่ข้างรั้วต้นกฐินคอยาวชะเง้อขึ้นไปบนเรือนเพื่อให้แน่ใจว่าพ่อหมอเสน่ห์นั่นไม่ได้ยืนถลึงตาลงมาจากเรือน เนื้อทองเด็กน้อยร่างกายพิกลพิการน่าสงสารเดินขยโยกขาเข้ามาหาในทันที ปากแหว่งฉีกยิ้มกว้างอย่างคนซื่อดวงตาเขเหล่เอียงเปล่งประกายสุขสว่างสดใสไร้มลทินใดๆฉาบทาหลายปีแล้วตั้งแต่พรเทพถูกพ่อแม่นำมาฝากให้ร่ำเรียนวิชากับหลวงตาแก่นตอนนั้นเนื้อทองยังตัวเล็กๆเดินอุ้มขันข้าวมานั่งรอใส่บาตรไม่เคยขาดเลยสักวัน ทุกวันพระพรเทพมักจะเห็นเด็กคนนี้แอบไปนั่งเล่นคนเดียวอยู่ที่แถวชายทุ่งบ้างนาบัวบ้างในหมู่บ้านแม้มีเด็กน้อยวัยเดียวกันมากมายแต่น่าแปลกที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เล่นหัวกับเนื้อทองน้องน้อยสักคนเดียว พรเทพยิ่งเห็นยิ่งเวทนาจึงมักหาขนมหาของกินมาฝากอยู่เสมอเพราะอยากเห็นเนื้อทองมีรอยยิ้มสดชื่นจากวันเป็นเดือนเลื่อนพ้นมาหลายปีความผูกพันห่วงใยที่มีให้อย่างสม่ำเสมอนี้ก็กลายเป็นสายใยอันอบอุ่นแน่นแฟ้นยากเกินกว่าลูกท่านขุนจะแยกแยะว่ามันคือความรู้สึกใดแน่ พี่พรเทพมาทำไมหรือ มารับทองไงไปวัดกัน พรเทพไม่รู้จะเอ่ยอย่างไรว่าวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ทั้งสองคนจะได้พบหน้ากัน เพราะหากตนเข้าวังไปเสียแล้ว เขาไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อไหร่จะได้กลับออกมาอีก ทองไปไม่ได้หรอกพ่อยังไม่อนุญาต เสียงพร่ากับดวงหน้าเศร้าเหลียวกลับไปทางเรือนภาพสุดท้ายในวันที่เนื้อทองถูกพ่อเฆี่ยนต่อหน้าต่อตาวิ่งกลับเข้ามาย้ำเตือนให้รู้ว่าตนเองกำลังทำให้เนื้อทองลำบากใจอีกแล้ว ทองต้องขออนุญาตพ่อก่อนพ่อสั่งไว้ว่าห้ามออกจากเรือน ไปแค่เดี๋ยวเดียวพ่อหมอคงไม่ว่าอะไรหรอกทุกปีพ่อหมอก็ให้ทองไปทำบุญได้ไม่ใช่หรือ แต่ปีนี้พ่อบอกว่าให้รอพ่อก่อน ไปเถอะเดี๋ยวไม่ทันถวายผ้ากฐิน เสียงกลองเพดังลอยมาตามสายลมเป็นสัญญาณให้รู้ว่าใกล้เวลาแล้วเพราะเท่าที่พรเทพรู้หลังจากทำบุญถวายสังฆทานแต่ว่า ไปเถอะ พรเทพกระโดดข้ามรั้วลากเอาเนื้อทองออกมาจากเรือนในวันนั้นแม้เจตนาของพรเทพจะเป็นเพียงเพราะอยากพาเนื้อทองเข้าไปกราบฝากเนื้อฝากตัวให้พ่อแม่ของตนรู้จักรักใคร่เอ็นดู และเพราะอยากใช้ช่วงเวลาอันสุดท้ายก่อนที่ตนจะต้องกลับไปเข้ารับราชการในวัง เช่นเดียวกับผู้เป็นพ่อโดยไม่รู้ว่าเมื่อใดจะได้กลับมาหาเนื้อทองซึ่งตนรักเอ็นดูอย่างบริสุทธิ์ใจอีกครั้ง เนื้อทองรอพี่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะไปเก็บดอกบัวมาให้จะได้เอาไปถวายพระ พี่เทพ เด็กน้อยรูปร่างไม่สมประกอบ ยื่นฝ่ามือเย็นรั้งแขนคนโตกว่า พี่ไปเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ทองรอพี่นะ เดี๋ยวพี่จะกลับมา เจตนาอันไร้ซึ่งแอบแฝง เพราะรู้ว่าทุกวันพระ เนื้อทองจะชอบนำดอกไม้ของหอมอันประณีตไปทำบุญเสมอ วันนี้ถือเป็นวันพระใหญ่ หากเดินขึ้นศาลาไปมือเปล่า เนื้อทองคงรู้สึกแปลก หากแต่ใครจะรู้ว่าเมื่อตนเพียงโน้มตัวลงไปเก็บดอกบัวให้ มือยาวปริศนาชูสูงขึ้นมาลากพรเทพให้จมลงไปอยู่ใต้น้ำ หูแว่วเสียงร้องโหยหวนของใครบางคนในวันนั้น มันยังคงดังก้องอยู่ชัดเจนไม่เลือนหาย แม้พรเทพพยายามตะเกียกตะกายหมายว่ายน้ำขึ้นฝั่ง หากแต่วิญญาณผีพลายกลับยิ่งดึงเขาให้จมหายลงไปเรื่อยๆ สติสัมปชัญญะที่เหลืออยู่น้อยนิดยังห่วงพะวงถึงคนที่ตนสั่งให้รออยู่ตรงกลางทางสามแพร่ง กว่าจะฟื้นคืนสติกลับมาได้ พรเทพก็พบว่าตัวเองกลับมานอนอยู่บนเรือนพร้อมหน้าพ่อแม่ รู้ข่าวการตายอันน่าอนาถของเนื้อทองจากพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์และคำบอกเล่าของพ่อ คุณพ่อว่าอย่างไรนะขอรับ เนื้อทองน่ะหรือตายแล้ว ความรู้สึกเหมือนมีคนเดินถือมีดมากรีดลงกลางอก แล้วยื้อยุดฉุดควักเอาหัวใจของเขาออกไปทั้งดวง เสียงร้องในวันนั้นเป็นเสียงของเนื้อทองจริงๆหรือ เพราะมึงจะเอาความชิบหายมาให้ลูกกู ใบหน้าและเสียงสะท้อนของหมอเสน่ห์ที่เคยชี้หน้าว่าให้ตนย้อนกลับเข้ามาในหัว เนื้อทองของพี่ พี่ขอโทษ ความรู้สึกผิดเข้ามาท่วมท้นจนล้น เป็นความรู้สึกเศร้าโศกอาดูรต่อการสูญสิ้นแตกสลายหายไปของใครคนหนึ่งนั้น บีบเค้นคั้นหัวใจกลั่นเป็นหยดน้ำใสไหลรดรินออกมาเป็นน้ำหูน้ำตา แสดงถึงความอาลัยให้กับเด็กน้อย อันตนฉุดคร่าลากออกมาเสียจากเรือน หากวันนั้นพรเทพไม่ดื้อดึงแข็งขืน รั้นให้เนื้อทองตามออกมา บางทีเรื่องน่าเศร้านี้อาจไม่เกิดขึ้นก็เป็นได้ เนื้อทองของพี่ ท่านอาจารย์ขอรับ วิญญาณของเนื้อทอง ร่างเซียวผอมซูบเพราะถูกของชั่วสิงร่างอยู่นานร่วมเดือน แม้ยามนี้สิ่งจันไรจะถูกปัดเป่าหายไป แต่ร่างกายนั้นยังไม่ฟื้นคืนกำลังดังเดิม เวทนามันนัก พราหมณ์ผมขาวใส่หน้าไปมาช้าๆ อาจารย์ขอรับ ทำไมคนพวกนั้นถึงได้โหดเหี้ยมกับเนื้อทองถึงเพียงนี้ แผ่นหนังนั่นมันสำคัญมากนักหรือขอรับ ณหน้าทองเป็นคาถาเมตตามหานิยมใช้อำนาจบารมีแห่งพุทธคุณทำให้คนรักใคร่เมตตาเป็นวิชาพราหมณ์สายขาวไม่มีโทษไม่มีภัย แต่มีพวกหมอเสน่ห์คุณไสยสายดำบางพวก แผลงมันบางส่วนดึงเอาอาคมมนต์ชั่วมาใช้ในพิธี ดึงผีใช้วิญญาณผีไตโหงเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อต้องการทำให้เห็นผลชะงักนัก แต่โทษของมันมีมากเพราะเมื่ออยู่ไปนานๆผีบ้างพรายบ้างมันจะกัดกินวิญญาณเจ้าของ ตายตกกันมานักต่อนักกันแล้ว พระบุญผู้เชี่ยววิชาไสยเวทสายขาวอธิบายให้ลูกท่านขุนฟัง แล้วณเนื้อทองคืออะไรขอรับณเนื้อทองเป็นมนต์โบราณข้ามมาจากฟากเขมรเป็นพิธีกรรมไสยเวทเก่าแก่หาทำได้ยากเพราะใช้เวลานานและขั้นตอนพิธียุ่งยากซับซ้อน เท่าที่ข้ารู้มามีคนเคยทำสำเร็จไปเพียง2 คนเท่านั้น ตามตำราเล่าขานสืบกันมาว่า หากใครได้ครอบครองณเนื้อทองนี้จะมากมีไปด้วยมหาโชคโภคทรัพย์ ดึงดูดทั้งทรัพย์หยาบทรัพย์ละเอียด แม้แต่เรียกเหล็กไหลหรือดึงดูดธาตุของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาหาตัวก็อาจได้โดยง่าย แม้แต่สะกดผีกักวิญญาณพวกมันก็จะว่านอนสอนง่ายดังหมาเลี้ยงไว้ใต้ถุนเรือน หากเป็นเช่นนั้นแล้วทำไมวิญญาณของเนื้อทองที่ข้าเห็นถึงได้น่าเวทนาขนาดนั้นเล่าขอรับอาจารย์ พรเทพระลึกไปถึงสภาพผีตัวแดงผิวหนังถลกถลอกลอกหลุดน่าเกลียดน่ากลัว พวกชั่วมันคงคิดว่าการเอาแผ่นหนังและปั้นเหน่งของเนื้อทองไปจะช่วยให้มันได้ทุกอย่างดังใจปรารถนาพวกมันคงคาดไม่ถึงว่าหมอคุ้มได้ผูกวิญญาณของเนื้อทองไว้กับตนเองตราบใดที่หมอคุ้มไม่ลั่นวาจายกเนื้อทองให้ใครต่อให้พวกมันมีแผ่นหนังถือไว้ก็ไม่ต่างอะไรจากหนังวัวหนังควาย แม้อิทธิปาฏิหาริย์มากมายก็ดึงออกมาใช้ได้เพียงขี้เล็บเท่านั้น หมายความว่า นับจากนี้วิญญาณเนื้อทองมันอยู่ไม่สุขแล้ว หมอผีมากมายนอกจากจะออกล่าตามหาแผ่นหนังและปั้นเหน่งของมันดวงวิญญาณของเนื้อทองก็จะถูกพวกคนชั่วจ้องรังควานอยู่ร่ำไป เพราะกระผมแท้ๆภาพของอสุรกายไร้เนื้อหนังนอนหมอบคลานบนพื้นกระดานเรือน ทั่วข้างร่างเต็มไปด้วยเลือดสีแดงฉานทะลุผ่านกลับเข้ามาในความจำของพรเทพ ทำให้ยิ่งรู้สึกโกรธเกลียดตัวเองเสียเหลือเกินที่วันนั้นลากเอาเนื้อทองออกมาจากเรือน ทุกอย่างล้วนมีกรรมอยู่เบื้องหลัง คนเราหนีกรรมที่ตัวเองเคยทำไว้ไม่ได้ดอกพรเทพ เราวิ่งหนีเงาตัวเองไม่ได้อย่างไรเราก็หนีบุญหนีบาปหนีกรรมที่ทำเอาไว้ไม่ได้อย่างนั้น เนื้อทองมันทำกรรมหนักเอาไว้นี่คือผลกรรมที่กำลังตามสนองตัวมันเอง แล้ว มีวิธีใดบ้างที่พอจะช่วยทำให้เนื้อทองหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้ ทางนั้นมีอยู่แต่มันไม่ง่ายนักหรอกพรเทพ ต่อให้ทางนั้นมันจะลำบากสักเพียงใดถึงต้องบุกน้ำลุยไฟกระผมก็จะเดินไปเพื่อพาเนื้อทองหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้ให้ได้ ตลอด10 ปีที่ผ่านมาพรเทพกราบมอบตัวเป็นศิษย์ของพราหมณ์บุญสละละทิ้งความสุขสบายทั้งหมดทั้งสิ้นเดินทางไกลเข้าป่าเพื่อถือศีลเรียนวิชาอาคมกับพราหมณ์อาจารย์ เพื่อหวังนำสิ่งที่ร่ำเรียนมาช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณเนื้อทองน้องน้อยผู้น่าสงสารให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน เนื้อทองของพี่ บุตรชายท่านขุนศรีขยับพาตัวเองออกมายืนอยู่ริมหน้าต่างห้องนอนสายตาเหม่อทอดมองไปบนยอดต้นโศกใหญ่เห็นร่างขาวโปร่งใสสว่างไสวของวิญญาณน้อยกำลังนั่งห้อยขาชะเง้อคอมองมาทางเรือนตน พี่คิดถึงเจ้าเหลือเกินเนื้อทองของพี่ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจอีกทอดหนึ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับเย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio